คืออันหนูอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ ตารางเวลาไม่ค่อยแบบ แบบคนไม่มีวินัยอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าแบบมีวินัยขึ้นมาหน่อยคิดว่าน่าจะแบบ
เนาะ
น่าจะถั่วถั่วเฉลี่ยคนไปได้
คำว่า คำว่ามีวินัยกับไม่มีวินัยของแกนี่ฉันคิดว่าน่าจะ ก็ตึงๆอยู่เหมือนกันละมั้ง ไหนแล้ว
ตึงๆเลย
ไหนแล้วอธิบายซิว่าคำว่าไม่มีวินัยของเธอน่ะมันเป็นยังไง
ไม่มีวินัยของหนูหรอกแบบ
<laughs> พี่ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้
ทำไมอะหนูหนูดูเป็นคนมีวินัยเหรอ
<laughs> มั้ง พี่ว่ามันก็เลยดูจะว่าไงดีอะคนเราเนอะเว้ยมันมีมาตรฐานไม่เหมือนกันจริงไหม อืมคือสำหรับเราอะอาจจะมีมาตรฐานความมีวินัยที่อาจจะสูงอยู่ระดับหนึ่งแต่เก็ตปะแต่เหมือนประมาณว่ามาเป็นเหมือนอุดมคติของเราว่าแบบความมีวินัยของมันน่าจะเป็นแบบนี้แต่จริงแล้วพอเราไปเทียบกับคนค่าเฉลี่ยแล้วอะสิ่งที่เราทำอยู่มันคือมีวินัยมาก
อ๋อ
เออเก็ตปะเออแต่วินัยในอุดมคติของเรามันคือขนาดเนี้ยมันสูงระดับเนี้ยเออ
หนูไม่มี
ประมาณนั้น
หนูไม่มีหนูพูดเลยว่า เอาแค่ข้าวมาตรฐานก่อนละกัน <laughs> หนูต้องเรียกว่าหนูเคยมี
อืม อ่างั้นจะถามก่อนว่า
เออแต่ตอน
เข้างานสายบ้างหรือเปล่าอ่าถ้าพูดถึงความวินัย
ทุกวันหนูไม่รู้จะพูดว่ายังไงทุกวัน
โอโอเค โอเค <laughs> โอเค
ปุ๊บก็แบบ I will be late five minutes I will be late ten minutes
โอเค
ทุกวันค่ะ
<laughs> แล้วที่ทำงานไม่ว่าเลยทำตัวแบบนี้นะ
เงินโบนัสไม่ คือเขาก็จะเอาไปตัดกับโบนัสแทน คุณ
อ๋อ
มันก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกนะ performance เหรอเอออะไรประมาณนั้นอะคือเราเหมือนคะแนนจิตพิสัย
อ่าอ่าอ่า
เธอสายกี่นาทีล่ะฉันก็หักเป็นเงินโบนัสของเธออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อย่างดีไปโดนด่าไปโดนตักเตือนมากที่เข้างานสายแต่ไปโดนหึ
อืม เขาก็จะ เหมือนเหมือนเมื่อก่อนมีนะในในยุคที่หนูจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีแต่แบบตอนนี้เขาก็ไม่ไม่ได้มีไม่ได้แบบเคร่ง
เนาะ อ๋อไปเรื่องของโบนัสเรื่องเงินแทน
เออ
อืมโอเคเข้าใจได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นบริษัทญี่ปุ่นด้วยปะเท่าที่ที่พูดมา
ใช่
มันเพราะว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนที่เคร่งครัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฉันก็นึกว่าแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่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 
โดนซัดแล้วสิอีกถ้าแบบว่าเข้างานสายอะ
เออก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าที่นี่มันหวานนิดนึงมันไม่ค่อยไป
เออ
ฝึกปลอม
มีความ modernize ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอแบบว่าผ่อนปลนเลย
คือ มันเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ที่แรกอะที่หนูทำอะก็เป็นบริษัทญี่ปุ่นเหมือนกันอันนั้นก็เคร่งเหมือนกันแบบ ถ้ามาสายก็คือไม่ได้แต่ว่าที่แต่ว่าที่แรกหนูค่อนข้างโชคดีที่ว่า มีรถรับส่ง แล้วก็นั่งรถตู้ไปทำงานแล้วอยู่ใกล้ด้วยไงีแล้วก็ขึ้น
ด จัง
แบบ ไปรอรถเจ็ดโมงอย่างเงี้ย ก็ชิวๆไปถึงก็กินข้าวก็เราก็ไม่สายอยู่แล้ว
แล้ว
เดี๋ยวไปรถบริษัทวันนั้นจะเกิดแบบว่า
อุบิเหตุ
ภัยพิบัติภัยพิบัติอย่างใช่ขึ้นมา เราไปสายเราก็จะไม่โดนอะไรอยู่แล้วเพราะเราไปรถบริษัท
อืม อ๋อ
อืมแต่พอมาที่ใหม่ก็คือแบบก็ต้องมีความรับผิดชอบเอาเองอะไรเงี้ย
อืมอืม
นั่นแหละ ไปสายตลอดเลยแล้วก็ หนูสายในอันดับ top three ของบริษัทอันเนี้ย
โอเค
อาจจะเป็น top one โดยที่ไม่รู้ตัวเลย
โอเค เชื่อก็ได้เชื่อก็ได้ว่าไม่มีวินัย
ใช่ คือไม่มีเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยทำความสะอาดห้อง อันเนี้ยไม่มีวินัยอย่างอย่างรุนแรง
อ๋อ อืม
ถ้าเล่าไปมันจะเหมือนเป็นการแฉตัวเองว่าสกปรกแบบขั้นสุด
ก็ก็ไม่รู้สิ
แต่จงเชื่อหนูเถอะว่าหนูไม่มีวินัยจริงๆแต่หนูก็พยายามแบบ
เข้าใจเข้าใจ
เปลี่ยนของตัวเอง ในช่วงนี้นะ
คือการจะเปลี่ยนตัวเองหรือการจะทำอะไรสักอย่างเราต้องมีแรงจูงใจจริงไหมเราไม่ต้องมี passion ว่าแบบว่า
เออใช่ใช่
เราจะทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรแล้วทำสิ่งนั้นจะได้อะไรจริงไหมถ้าเรารู้สึกว่า
อืม
ทำไปแล้วมันไม่ได้อะไรสุดท้ายแล้วก็ เดี๋ยวก็หยุดทำเองแหละจริงไหม
ก็จริงนะต่อแต่ทุกอย่างที่หนูมองว่าในสิ่งที่หนูพยายามแบบจะเปลี่ยนอะ
อืม
มันก็ไปสู่แต่เรื่องดีๆเท่านั้นเพราะอยู่แบบอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อะไรคือหมายถึงว่า
อืม
ห้องหนูรกมากอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไร <laughs> ต้องลุกขึ้นมาทำความสะอาดแล้วนะอย่างน้อยเราก็ได้ห้องที่มันน่าอยู่มากขึ้นจัดของให้เป็นระเบียบ
อืมอืม
ทิ้งขยะให้เป็นที่ทาง
อะอย่างเช่นอาจจะลงประมาณว่าเนี่ยเราอยู่ในห้องนี้เรารู้สึกว่าไม่สบายตาเลยกลับมาห้องแล้วแบบโอ้ยกูจิตนู่นนี่นั่นแบบ
อ่าถูกต้อง
ลกลกหูลกตาเดินไปมีเหยียบของด้วยนี่นั่น เออแต่เรารู้สึกว่าจะจัดเพื่อที่จะแบบอ๋อ ตื่นเช้ามาแบบโอ้ยสวยจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะ
เออ
feel แบบนั้น
จริงจังแบบทุกอย่างเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอเคนั่นแหละน่าก็น่าจะก็น่าคือจะเป็นเหตุผลที่จะทำให้เรารู้สึกว่าจะต้องทำอะไรบางสิ่งอย่าง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องโบนัสจนต้องแบบว่าต้องตื่นเช้าใช่ไหมตื่นเช้าขึ้นเลยใช่ไหม
พูดเรื่อง ก็ ดูแล้วไม่น่าจะซีเรียสนะคะเรื่องขนาดนี้ไปสายทุกวัน
เราไม่ได้มีเป้าหมายแบบประมาณว่าเฮ้ยอยากเก็บตังค์ไปเที่ยวที่นั่นสักครั้งอะไรอย่างนี้บ้างเหรอหรือว่าอะไรเงี้ย
คือหนูต้องบอกอย่างเงี้ยหนูเหมือนแบบเป็นช่วงที่หนูแบบ หนู burnout มาระยะหนึ่งหนึ่งแล้ว แล้วเหมือนช่วงเป็นช่วงที่พยายามแบบ
อ๋อ
เหมือนดึงตัวเองขึ้นมา ตอนนั้น คือหนูว่าเหมือนแตกต่างออกไปจากคำว่าพนักงานบริษัทมากๆแบบว่า คนอื่นก็จะแบบ ทุกอย่างจะต้องเป๊ะเนาะเพื่อที่จะแบบเฮ้ยโบนัสปลายปีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ส่วนเราก็เป็นสายแบบ สายชิลไงแล้วก็รู้สึกว่าอยากลาออก